สวัสดีครับ เคยรู้สึกกันไหมครับว่าบางทีความเชื่อที่เรามีอยู่เนี่ย มันก็มีช่วงเวลาที่สั่นคลอน อ่อนแอลงไปบ้าง ในการอธิบายเรื่องราวครั้งนี้ เราจะมาสำรวจกันครับว่าไอ้ช่วงเวลาที่ศรัทธาเราอ่อนแอที่สุดเนี่ย มันอาจจะกลายเป็นจุดเริ่มต้นของความเชื่อที่เข้มแข็งขึ้นมาได้อย่างไม่น่าเชื่อเลย เรามาเจาะลึกเรื่องนี้ไปพร้อม ๆ กันนะครับ ผมว่าคำถามนี้น่าจะตรงกับประสบการณ์ของใครหลาย ๆ คนเลยนะครับ คือไอ้โมเมนต์ที่เราพยายามจะอธิษฐาน หันหน้าเข้าหาพระเจ้า แต่ในใจลึกๆ มันก็ยังเต็มไปด้วยคำถาม ความไม่แน่ใจ ความรู้สึกแบบนี้แหละครับ คือหัวใจสำคัญของเรื่องราวที่เรากำลังจะคุยกันวันนี้เลย เรื่องราวทั้งหมดเนี่ยมันเริ่มต้นขึ้นจากสถานการณ์ที่บีบคั้นหัวใจมาก ๆ เลยครับ เป็นประสบการณ์ที่อืมเราหลายคนอาจจะเคยเจอมากับตัว นั่นก็คือการหันไปพึ่งพาสิ่งที่ยิ่งใหญ่กว่า ในตอนที่มันดูเหมือนว่าเราไม่เหลือทางเลือกอื่นแล้วจริง ๆ ลองนึกภาพตามกันนะครับ มีคุณพ่อคนหนึ่งที่หัวใจแทบจะสลาย ลูกชายของเขาต้องทนทุกข์กับอาการป่วยมาตั้งแต่ยังเด็ก ที่มันแย่ไปกว่านั้นก็คือ เขาพาลูกไปหาเหล่าสาวกของพระเยซูแล้ว แต่ก็ไม่มีใครช่วยได้เลย นึกออกไหมครับว่าความสิ้นหวังของเขาตอนนั้นมันจะขนาดไหน การมาหาพระเยซูในครั้งนี้เลยเป็นเหมือนกับความหวังเฮือกสุดท้ายจริง ๆ และจากจุดนี้เองครับ ที่บทสนทนาที่สำคัญมาก ๆ ได้เริ่มต้นขึ้น เป็นการพูดคุยที่เผยให้เราเห็นถึงความขัดแย้งที่อยู่ในใจของผู้เป็นพ่อคนนี้ และมันก็ได้กลายเป็นบททดสอบความเชื่อครั้งสำคัญของชีวิตเขาเลยทีเดียว จุดที่น่าสนใจมาก ๆ ในคำพูดนี้ คือคำสั้น ๆคำเดียวเลยครับคำว่าถ้าคำคำนี้เลยครับ ที่มันสะท้อนทุกอย่างที่อยู่ในใจของเขาออกมา มันแสดงให้เห็นเลยว่า ลึกๆแล้ว แม้จะมีความหวังอยู่บ้าง แต่มันก็เจือปนไปด้วยความสงสัย ความไม่มั่นใจอย่างรุนแรง คำตอบของพระเยซูเนี่ยไม่ใช่การตำหนินะครับ แต่การพลิกมุมมองครั้งสำคัญเลย พระองค์ไม่ได้กำลังพูดถึงความสามารถของพระองค์เอง แต่ทรงเบนความสนใจทั้งหมดไปที่คำว่า ความเชื่อของชายคนนั้นแทน เป็นเหมือนการท้าทายให้เขามองข้ามความสงสัยของตัวเองให้ได้ และแล้วก็มาถึงจุดไคลแม็กซ์ของเรื่องราวครับ เมื่อผู้เป็นพ่อคนนี้ได้ตอบสนองต่อคำท้านั้น ด้วยเสียงร้องที่มันออกมาจากใจจริง ๆ เป็นคำสารภาพที่เปลือยเปล่าและจริงใจที่สุด นี่แหละครับ คือคำอธิษฐานที่เป็นหัวใจของเรื่องทั้งหมดเลย มันคือการยอมรับอย่างตรงไปตรงมาว่า ใช่ข้าพเจ้าเชื่อ แต่ความเชื่อของข้าพเจ้ามันยังไม่สมบูรณ์ ความซื่อสัตย์แบบหมดเปลือกเนี่ยแหละครับ ที่กลายเป็นจุดเปลี่ยนของทุกอย่าง และนี่คือสิ่งที่น่าทึ่งมากครับคำอธิษฐานที่ดูเหมือนจะเต็มไปด้วยความอ่อนแอ กลับกลายเป็นคำอธิษฐานที่ทรงพลัง และเป็นที่พอพระทัยของพระเจ้ามากที่สุด ประเด็นสำคัญมันอยู่ตรงนี้แหละครับ การที่เรายอมรับความอ่อนแอของตัวเองอย่างซื่อสัตย์แทนที่จะแกล้งทำเป็นว่าเราเข้มแข็งตลอดเวลาเนี่ย มันกลับเป็นการเปิดประตูให้พลังของพระเจ้าได้เข้ามาทำงาน และเปลี่ยนแปลงสถานการณ์ได้อย่างแท้จริง ทีนี้จากเรื่องราวนี้เราลองถอยออกมา มองในภาพที่กว้างขึ้นกันหน่อยนะครับ หลักการเบื้องหลังเรื่องนี้ก็คือ สถานการณ์ยากลำบากต่างๆ ที่เราต้องเจอในชีวิตเนี่ย จริง ๆ แล้วมันอาจจะได้รับอนุญาตให้เกิดขึ้น เพื่อเป็นเหมือนสนามฝึกฝน ให้ความเชื่อของเรามันลึกซึ้งและแข็งแกร่งขึ้นนั่นเอง นักศาสนศาสตร์อย่างจอห์นแคลวินเคยตั้งคำถามที่น่าสนใจมาก ๆ เอาไว้ครับ ซึ่งมันนำเราไปสู่ความเข้าใจที่ลึกซึ้งขึ้นว่าจริง ๆ แล้ววัตถุประสงค์ของการอธิษฐานเนี่ยมันมีอะไรมากกว่าแค่การขอในสิ่งที่เราอยากได้นะ คำตอบมีอยู่สองส่วนหลักๆ ครับ ข้อแรกเลยก็คือ เพื่อให้เราตระหนักอยู่เสมอว่า ทุกสิ่งที่ดีในชีวิตของเราเนี่ยมาจากพระเจ้า และข้อ สอง ก็คือ เพื่อฝึกฝนให้เราเรียนรู้ที่จะพึ่งพาพระองค์ เพราะฉะนั้นการอธิษฐานจึงเป็นกระบวนการที่ออกแบบมา เพื่อให้เราเติบโตขึ้น ไม่ใช่แค่เพื่อให้ข้อมูลกับพระเจ้า ดังนั้นเราจึงสามารถมองการอธิษฐานในมุมใหม่ได้เลยครับว่า มันไม่ใช่แค่เครื่องมือที่จะทำให้เราได้ในสิ่งที่ต้องการนะ แต่จริงๆ แล้วมันคือของประทานที่ล้ำค่าที่พระเจ้ามอบให้เพื่อสร้างความเชื่อของเราให้แข็งแกร่งขึ้นเรื่อยๆ แม้แต่คำตอบที่ดูเหมือนจะล่าช้า ก็เป็นส่วนหนึ่งของวิธีการฝึกฝนนี้ เพื่อสอนให้เรารู้จักที่จะพึ่งพาและรอคอยนั่นเอง เอาละครับ เมื่อมาถึงตรงนี้แล้ว เราพอจะรวบรวมบทเรียนทั้งหมด ให้กลายเป็นข้อสรุปที่ชัดเจน และนำไปปรับใช้ในชีวิตของเราได้แล้วครับ บทเรียนสำคัญที่เราได้เรียนรู้ก็คือ ความเชื่อที่อ่อนแอเนี่ย มันไม่ใช่ความล้มเหลวนะครับ แต่มันคือจุดเริ่มต้นที่ดีที่สุดต่างหาก การยอมรับอย่างซื่อสัตย์มันดีกว่าการเสแสร้งว่าเราเข้มแข็งเสมอ และทางออกที่ดีที่สุดก็คือ การนำเอาความสงสัย ความไม่เชื่อทั้งหมดนั่นแหละครับ ไปทูลต่อพระองค์โดยตรง เพราะบางทีคำอธิษฐานที่ทรงพลังที่สุด ก็คือการทูลขอความเชื่อให้มากขึ้นนั่นเอง และสุดท้ายนี้ก็อยากจะฝากคำถามทิ้งท้ายไว้ให้เราได้กลับไปขบคิดกันดูนะคะว่า บางทีอาจจะมีสถานการณ์บางอย่างในชีวิตของเราตอนนี้ ที่พระเจ้ากำลังใช้มันเป็นสนามฝึกฝน เพื่อเสริมสร้างความเชื่อของเราให้เติบโตขึ้นอยู่ ก็เป็นได้นะครับ